สีทาบ้านมีหลากหลายประเภท แบ่งออกง่ายๆตามการใช้งาน ดังนี้ สีน้ำทาภายนอก สีน้ำทาภายนอกใช้สำหรับงานผนังปูน โดยที่จะต้องทนแดดและทนฝนได้ดี คุณสมบัติก็คือ ทนแดดทนฝนทำความสะอาดง่ายและป้องกันเชื้อรา สีน้ำทาภายใน สีน้ำทาภายในเหมือนสีน้ำทาภายนอกทุกอย่าง โดยมีคุณสมบัติก็คือ ต้องทำความสะอาดง่ายและป้องกันเชื้อรา สีน้ำมัน สีน้ำมันนั้นใช้สำหรับงานทาเหล็ก ช่วยเพิ่มสีสันของเหล็กและยืดอายุการใช้งาน มีคุณสมบัติก็คือ ต้องผสมทินเนอร์หรือน้ำมันสน ช่วยป้องกันสนิมทำให้เหล็กผิวเรียบเนียน สีทาไม้หรือสีย้อมไม้ สำหรับงานไม้มีสีที่ทาไม้โดยเฉพาะเพื่อรักษาเนื้อไม้ ทำให้ไม้ทนต่อปลวกและก็ทนต่อความชื้น ช่วยเพิ่มสีสันด้วย คุณสมบัติของสีย้อมไม้ก็คือยืดอายุของไม้ให้ยาวนานและป้องกันน้ำ อย่าลืมกดติดตาม ISOTECT Studio จะได้ไม่พลาดคลิปของเรา